มันดึงได้บ่ล่ะ
อ่ะ อ่ะค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บ มาเก็บอหย่างกับบ้านบ้านบ้านหน้าบ้านนอกเขาเอิญบักแซวเนาะ
แล้ว
วันนี้มาเก็บบักแซวนะคะ บักแซวหรือว่ามะกอกนะคะ มะกอกหรือเปล่ายายภาษาภาษาไทยเขาเอิญหยัง
บักแซว
เอาบักแซวก็
ภาษาไทยเขาเอิ้น
มะกอก
แม่นมะกอก
มะกอก โอ้ยดึงเบาๆมันจะหัก
เอา
โอ้ ลูกโตลูกใหญ่มากเลยนะคะ จะเอาไปดองนะคะเพื่อนๆ จะเอาไปดอง ยายนั่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้จีด้าเป็นคนเก็บ
อืมไอ้ดาเก็บ
จีด้าเก็บดีๆ เก็บสวยๆ ต้องดึงไว้นะคะ ต้นสูงนะคะเพื่อนๆ นี่ไง แค่กิ่งเดียวก็ไม่ไหวละ วันนี้ยายเก็บขายทั้งวันนะคะ ต้นเดียวถึงยายหมานหมานยายคือต้นนั้นต้นนั้นเป็นจังใดต้นนั้น ต้นนั้น ต้นนั้นต่ำอยู่เนาะ
นั่นตำอยู่ปุ่นกะทั้งปุ่น
ต้นนั้นต่ำอยู่
กองลงมากัดเป็นหงัง
แต่ต้นนี้ลูกยายอวบอิ่มเลย ด้าด้าเก็บแล้วโยนลงข้างล่างก่อนก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุง เอาวางถุงก่อน เอาสองมือเลย เอาสองมือเลย เอาข้างบนด้วย แม่ดึงให้อยู่ งั้นด้าดึงก็ได้แม่จะเก็บอ่ะ ด้าดึงไว้เดี๋ยวแม่เก็บอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาเก็บช้านะ โยนลงข้างล่างเลย เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา
อืม
เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา เก็บไปข้างบนหน่อยสิ ข้างล่างเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ ไม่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 เมื่อยมือแล้ว
ไม่ละแห้งอะไรนี่
เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันกิ่งหักของยาย
หักเอาโลดอีด้าหักปุ๊บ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 เอางามัน
โอ้ หักได้ติ
หักเอา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันจะช้ำเวลาดองแล้วมันไม่สวย เวลาดองแล้วมันไม่สวย ค่อยๆเก็บ ดึงลงมาเลยเวลาเก็บเขาไม่ต้องให้เด็ด เออดึงลงมาก่อนแล้วค่อยไปซ่อมเอาก็ได้
คุณอย่าไปอีกอย่าไปอีกด้า
พอยาย พอยายจะดึงให้มันหักอยู่
อย่าไปอีก
ได้ไปข้างโน้นได้ไปข้างโน้น
ไปใกล้ๆ เออ
ได้ไปข้างโน้น โอเค อ่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันจะหัก ไอ้ตรง ตรง ตรงนี้มันจะหัก เดี๋ยวเดี๋ยวดึงก่อน
หลุดมือแล้วนี่ด่าเอ้ย
ยายดึงไว้ตรงข้างล่างบ่ <laughs> ออกแรง ออกแรง
ออกแรงเลย
ออกแรงดึง โอ้ ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย คืองามแท้
เก็บไปเลยด่านั่นยายถึงหลุดมือ
โอ้โหยายดึงอะหนูดึงมาไหวยาย ยายดึงไว้น้ำนะ
เอามานี่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะโอ้ย อันได้ยายเอาไม่ถึงยายเอาไม่ถึง
ดึงตัวนี้มันเมิน
มันจะหลุดแล้วแม่ แม่ต้องดึง อ่ะดึงไว้เดี๋ยวเขาจะเก็บน้ำอ่ะจิมาจีด้าไปเก็บข้างโน้น
เอา
เดี๋ยวแม่จะเก็บข้างนี้ อู้ ด้วยความร้อนของแดดนะคะเพื่อนๆ พอเราสัมผัสเขาก็ร่วงเลยนะคะ เพราะว่าเขาสุกงอมเต็มที่แล้วนะแม่เนาะ
อืม
สุกงอมเต็มที่แล้ว โอ้ย ต้องเอาลงให้หมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปซื้อเชื้อมาดองก่อนแม่
ไม่จะรุ่นเอาไปแต่หาสิบบาทไปดอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเชื้อไซโนมานี่
ถือกิ่งมั่วได
เอาไหนจีด้าเก็บใส่ถุงค่ะลูกอาจีด้าเก็บใส่ถุงก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะโดนขี้วัว นี่กองมาเริ่มมาเลอะอยู่นี่ เห็นไหมนี่ กองมาเริ่มมาเลอะเลย อ่าด้าเก็บก่อน โอ้โหร้อน เก็บต่อเก็บต่อ เก็บต่อมาเก็บปักแซวเด้อพี่น้อง จีด้ายกถุงมาให้แม่ก็ได้ ยายดึงไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วล่ะ โอ้ เดี๋ยวเก็บต่อไปอ่ะเดี๋ยวค่อยเอาไป นี่ ลูกหนาลูกดกนะคะ บักแซวค่ะบักแซว
บักคุณ ลงให้ ลงให้เขา
ดูคนดึงนะคะเพื่อนๆ คนนั่งดึงกิ่งของบักแซวนะคะน่าสงสารยาย ต้องอาศัยดึงนะคะ ส่วนมือกล้องไวๆก็มาเป็นตากล้องอยู่นะคะ เหงื่อโซมเลยค่ะเหงื่อโซมเลย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชมวันนี้ไวๆสไตล์บ้านพามาเก็บบักแซวนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาละบ่ได้เก็บเบิ้ลละบ่ สิปล่อยขึ้นได้นี่เอางาไหมอื้อ บ่ได้เก็บเอาเขามาเอาพอดีตัวโลมันยาวได้ด้า
เก็บเก็บเก็บ
ไหนอะ
ต้องตัดกิ่งแหละแม่
โอ้ก็ตัดทิ้ง
มันสูงขนาดนั้นแล้วมันรู้สึกว่า
ตัดเอาว่าหัน แม่ถ้าลูก
ลูกเยอะเลยนะคะ
ยังมันดี นี่คือกองจะนี่จะไว้ไก่งัวหลาย
ถอยออก
เอาได้เอาเอง
พี่ดาเลือกเอาลูกใหญ่ๆเด้อ ลูกเล็กๆเอาไว้วันหลังค่อยมาเก็บก็ได้ วันนี้เอาลูกใหญ่ๆก่อน
เอาได้คือกองปุ๊บ หมอเอาลูกเล็ก